นี่สบายดีทุกคนสบายดีปีใหม่เปิดสุขสุขคนเดอ้อวันนี้จะมาก,กินกับปุ่น,น้องน้ำแกงใส่ใส่ใส่ข้างในงูเนาะข้างในวัวเด้จ้ะมีตอนเลือดจ้ะทุกคนนี่อร่อยมากจ้ะทุกคนคะ่ะอดใจไม่ไหวแล้วมามามา กะตายให้ดีอีกรอบทุกคนอืมใจบวไวหืมหืมัวแใหญ่ทุกคนโอ้ยใคน้องบาทมันเขากันคนเนะน้อมาๆายาวให้เขากันก่อนทุกคนค่ะ

ไมยาเค็มข mm ุนฮัม อร่อยทุกคนอืมหิวค่ะืมืม,มปีใหม่เนาะตองเนตกับปุ่นเล้กจากทุกคนทำไว้รอเพื่อนเพื่อน นบ้านนริ่ำเนาะเป็นหมอใหญ่นูสร้างกระปมกมาสิบโลกทีม่มาว,ว่ดหายหพี่หน้องแล้เมือร็สวยคือสิเบิดขจะมาถินนำ <c oughs> เอานะปุแต่พังไทยก็นขนมจีนเนาะอืมอ,อ,อก,กูอ,นอคน Mm-hmm. hmm, oh. mm -hmm. mamma mia pa hmm

嗯。Mm hmm. 嗯。Mm. อตอนนี้บละลายอืมไม่ไหวจ้ะหืมแน่นขอบันลหลายเด้ดขอข้ามมาลับ zoom นะอิ่มแล้วทุกคนเป็นตัวแรกจะลหลายเด้ดขอข้ามมาลับ zoom จ้ะบ๊ายบาย 哎，别别，哎，哎。